สวัสดีครับมาพบกับ กระดานที่1นะครับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ของวันที่ 7 เดือน 3 2567 EP ที่2นะครับ EP ที่ 2 ของผมคะแนนหล่นลงมาเมื่อกี้นี่จาก 1,693 เหลืออยู่ 1,674 เนื่องจากแพ้คู่แข่งไป 1 เกมนะครับหล่นลงมา อันนี้เป็นมาตรฐานพบสามเรียงของแท้นะครับ ฝั่งเรามาตรฐานฝั่งโน้น3ตัวเรียง นะครับ หรือว่าจะเดินทรงภูเก็ตซะหน่อย นะครับเดินทรงภูเก็ตไปคู่แข่ง 1,576 นะครับ 1,576 ขึ้นไป ถ้าอย่างนี้ก็เป็นรูปเสมอนะครับแสดงว่าคู่แข่งช่ำชองมากเลย ถ้าใครเดิน13 17นี่แสดงว่าเดินผิดนะครับ เดินผิดไป ถ้าไปนี่ก็เสมอเอาเสมอก่อนเลยนะครับ เอาเสมอไว้ก่อน15 19นั่นก็ต้องมาแต้มนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทาง3ตัวเรียงรับอีไม่ใช่รับอีปุ่มเสียพูดผิด รับ ภูเก็ตได้อย่างถูกต้องนะครับ นี่คือแนวทางที่ถูกต้องในการเดินนะครับ ไปเดินครับเดินไปไปเดิน ไปครับ รอสักครู่นะครับ เป็นช่วงปลายกระดาน มานี่นะครับ ถอยมา เอานะครับสร้างตอนนี้สร้างเงื่อนไขให้ กับคู่แข่งแล้ว คู่แข่งจะเข้าฮอตยังไง คู่แข่งต้องเข้าทรงนี้นะครับ ต้องเข้าทรงนี้เท่านั้นถึงจะไม่แพ้นะครับถ้าเดิน22 25หรือเดิน26 30แพ้หมดนะครับ ทีนี้ เข้าทรงนี้เราก็ไป หมายเลข1โยงมากินฮอตตรงนี้ เพื่อสร้างเงื่อนไขอีกถ้ามา25ก็แพ้นะครับ ถ้ามานี่ก็เสมอโอเค สุดยอดคนนี้สุดยอดแล้วครับ ไปครับ กระดานที่2แล้ว โจร5แต้ม มานี่ก็ต้องไป นี่อะไปนี่แหละ เอาง่ายๆนี่แหละเขาก็เดิน30 25แล้วก็ต่อไป นะครับต่อไปทรงนี้ โอ้คนนี้เดิน มีแต่แข็งๆในงานนี้ <laughs> เจอแต่แข็งๆจังเลย แป๊บหนึ่งนะครับขอขบก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ยากเหมือนกันนะครับแต้มนี้ ตัวนี้สองใจระหว่าง1มา5กับ6มา9 6มา9ดีกว่าไป แล้วเดินถูกเป๊ะๆเลยนะ ฝั่งนู้นนะครับไม่ใช่ฝั่งเรานะ ฝั่งนู้น ขึ้นไป คะแนน 1,500 เล่นได้ขนาดนี้ก็โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วครับ มาแล้ว ขึ้นไปครับ ไปเข้าฮอต จะมาต่อ จะลงมาต่อนะครับ ไปครับ เข้าฮอตสายตรง เราก็เข้าสายตรง ให้กิน ค่าฮอต กินมา เอาแล้วครับมาทางนี้ มานี่ครับ ขึ้นมา ไปนี่ก่อน เขาจะมาต่อฮอตนะครับเขาจะมา ต่อหมายเลข11หลบ ลี้หนีภัยมาก่อน เวลาคู่แข่งงวดเข้ามาเต็มที เหลือไม่ถึง10วินะครับเมื่อสักครู่นี้ งวดเข้ามาเต็มที ไล่กินสิ ไล่ให้เขาหลบนะครับ หลบมาทางนี้ จับตรงนี้เลย แม้กว่าจะได้เปรียบได้นะครับคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ กว่าจะเล่นให้ได้เปรียบได้เนี่ย ขึ้นไปครับ มานี่ ไปนี่ ไปชนะแล้วนะครับโอ้โห ต้องรอถึงขั้นนี้เลยถึงจะชนะได้นะครับไม่ธรรมดานะครับ อันที่4ขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานนะครับ โอเคมันจะได้เหมือนกันนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดาน ขึ้นมา โจรก่อนไม่ใช่โจรหลัง ไม่ใช่โจรก่อนนะครับเขาเรียกว่าโจรหลัง มาแล้วเดิน เดินเหมือนผมเดินเลยนะเนี่ย <laughs> เดินเหมือนผมเดินเลยนะครับ งั้นขึ้นเป็นกรรไกรแล้วกันขึ้นเป็นทรงกรรไกร ไปครับ กรรไกรรับโจรรับกองโจร ไปครับ กินมากินกลับกินมากินกลับ กินกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เข้าเข้ากินฟรีขึ้น30 25ไป รอรับ ผลเสียหายจากการโดนกินฟรีเข้ามานะครับ กินกลับไปอีกครั้งหนึ่ง คะแนนคู่แข่ง 1,581 นะครับ ของผม 1,686 ตีตื้นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ กระดานที่3ที่4คู่แข่งเดินมาทรงนี้ ไปครับ เดี๋ยวนะผมทำเกมสวยๆให้ดูนะครับผมคิดเห็นพอดีเลย ร่มโอ้โหเป็นจัดอันว่าเป็นร่มที่สวยงามมากๆนะครับ เอานะขอภาวนาว่าให้คู่แข่งกินนะครับ คู่แข่งอย่าหยุดกินก็พอจะสวยมากๆเลย อย่าหยุดกินนะ ท่านอย่าหยุดกินนะครับผมขอร้องเถอะผมจะเอาไปลงปีคลิปเรียว นี่แหละครับโอ้โห เห็นพอดีเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้ขอบคุณคู่แข่งมากๆครับขอบคุณมากๆเลยจากใจเลยที่ไม่หยุดกินนะครับ เราได้ภาพสวยงามเลยนะครับ แข่งเดิน5แต้มนะครับ โอ้เป็นโจร เป็นกองโจรเดินก่อนทีนี้ แสดงว่าคนนี้มาสไตล์กองโจร ผมก็ขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมทรงสามเหลี่ยม <laughs> หรือว่าสามเหลี่ยมทรงสามเหลี่ยม นะครับไม่รู้เรียกกันไหนดี โอเค สุดสวยเมื่อกี้ได้เกมสุดสวยไป ไปครับ มาแล้ว โอ้โหโดนล่มเลยครับงานนี้ โอ้โห เราโดนบ้างไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เข้ากินไม่ได้ เข้าได้แต่แค่หมายเลข4เข้าหมายเลข4ก็โดนร่มนะครับผมจะเดิน71 6มา9ถ้าสมมติว่าเขาเข้าหมายเลข4นะเขารู้นะครับเขาเลยต้องมาตัดออกก่อน แล้วเข้ากินเราแน่ๆนะครับ เราก็เดินไป ตามมากินแพ้นะแพ้เลยนะครับเนี่ยถ้าตามมากินแบบนี้แพ้นะครับ โอเคครับสวยงามครับทั้ง4เกม